สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell เหนื่อยนิดหน่อยเนาะสำหรับการที่เอาข่าวของแพรวๆเนี่ยมาวิเคราะห์กันมาพูดกัน มีหลายคนอยากให้ทำต่อแล้วก็ บางคนมีความรู้สึกว่าถ้าแอด พูดหรือวิเคราะห์ในเชิงที่มันสร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะปิดช่องโหว่อะไรที่มันรั่วนะครับคือปิดทุกอย่าง ทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดความยุติธรรมสำหรับฝ่ายหญิงแล้วก็ เธอไม่ได้เป็นคนร้ายไม่ได้เป็นคนเลว ไม่ได้เป็นคนไปทำให้ใครเจ็บแล้วก็ทุกข์ใจ เธอคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ เดินหน้าต่อสู้กับสิ่งต่างๆปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตซึ่งแอดดูว่ามันก็เป็นธรรมดาสำหรับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเธอก็เป็นแพรวพราวแสงทองซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์หมอลำซิ่งในเมืองไทยซึ่งมีไม่กี่คนครับเราลอง search หาดูนะว่างๆ research ดูบ้างก็ดี แต่เพจบางเพจก็ไม่ทำการบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ใน position ไหน คุณก็ไปว่าเขาได้ทุกสถานการณ์ คุณแค่มีความรู้สึกว่าฉันรัก แฟนเก่าเขา ฉันจะส่งเสริมแฟนเก่าของเขาอ่าล่าสุดเปิดคลินิกไปนะครับแพรวพราวเขาก็มีคลินิกไม่ใช่คลินิกอ่าเรียกว่านะแพรวพราวเขามีพูลวิลล่าของเขา นะจะเปิดคลินิก คือจะเปิดคลินิกอะไรก่อนทำหน้าทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยหรอ ซึ่งแพรวเขาก็ ไปทำเองดีกว่าไหมอ่ะ อ่าเขามีตังค์เขาก็ไปทำเองได้ ไม่ต้องมาเปิดให้เสียเวลาเวลานะ เธอก็เปิดพูลวิลล่าของเธอไป ซึ่งพูลวิลล่าเนี่ยมันก็เป็นความภูมิใจของเขาแล้วก็ไม่ต้องไปอ่ะแซะอะไรเขามากนะครับเพราะว่าเรื่องกลางวันยังไม่จบเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องคดีต่างๆนะครับ มันน่าเบื่อ มันน่าปวดหัวนะครับปวดหัวจริงๆ เออสายตาผู้ชายเนี่ยนะล่าสุดที่เขาเอารูปมาลงเนี่ยน้องซัน ที่กำลังไลฟ์กับแพรวพราวแสงทองนะครับ คือประมาณว่าเรื่องเก่าๆมันเป็นช่วงที่แพรวพราวเนี่ยเขาไม่รับงานละคร เพราะเขาก็บอกว่าเอองานละครตอนนี้คือ เขาไม่สามารถที่จะรับได้ ถามว่าจะเป็นแค่ชั่วคราวไหมซึ่งมันตอบไม่ได้เพราะว่าคิวงานการจ้างงานของศิลปินเนี่ยมันเยอะไอ้ดูถึงบอกไงครับว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากเพราะ การจ้างงานของศิลปินเนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยบางครั้งเขาให้ค่าตัวสูงมากแล้วมันได้เงินเป็นก้อน การได้ค่าตัวจากคนที่ว่าจ้างหรือดิวแพรวๆมาแสดง ที่จังหวัดต่างๆนะครับ อันนี้คือเป็น ช่องที่พูดตรงๆนะไอ้ดูไม่อ้อมค้อมนะครับพูดตรงๆเลยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเป็นเราเราก็เอาไว้ก่อนเราเป็นนักร้องนี่เราเป็นศิลปินนี่ เราร้องเพลงได้ เราขายความสามารถของเราได้อยู่แล้วมีคนรู้จักเราเยอะ แตกต่างจากการที่ไปเล่นละครก็คือ ละครอ่ะมันดีอยู่แล้วมันได้ผู้กำกับที่ดีคนบริหารดีมันมีความอ่าเป็น professional นะครับใน ทางช่องน้อยสีช่องมากสีนะครับช่องมากสีเนี่ยเขาก็จะให้ ดาราหรือคนที่เพิ่งเข้าวงการไปออดิชั่น นะครับแล้วก็ไปทำเวิร์กช็อป นะซ้อมก่อนที่จะมาเล่นละครจริงซึ่งมันอาจจะเสียเวลาสำหรับตัวแพรวพราวทำให้เธอเนี่ยต้องไปเล่นดีกว่าเพื่อเอาเงินก้อนตรงนี้มาบริหารคุณคิดดูว่ากี่ปากกี่ท้องนะครับแล้วก็กี่คนที่อยู่ในองค์กรที่เขาเนี่ยจะต้องใช้เงินไปรักษาครอบครัวบ้างเอาไปใช้กินจ่ายเอาไปเก็บเอาไปทำอะไรให้ชีวิตของเขามันดีขึ้นเจริญขึ้นซึ่งคนเหล่านี้คือศิลปิน คือคนที่ร่วมด้วยช่วยกันให้องค์กรพัฒนาขึ้นไปถ้าขาดคนเหล่านี้คนพวกนี้แพรวพราวก็จะ เหมือนกับขาดหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำงานนะครับเขาก็ต้องพิจารณาแล้วก็ต้องเลือกอะไรสักอย่างในชีวิตเขาเลือกหมอลำไง เขาเกิดมาเขาเป็นแพรวพราวแสงทองเนี่ยคือมาจากหมอลำ เขาไม่ใช่ เป็นแบบสไตล์มาแบบนางเอกจ๋าหรือคนที่จะมาออดิชั่นเป็นนางเอกโดยตรงเขาไม่ใช่ครับ หน้าตาเล่นได้ไหมเล่นได้สวยเล่นได้ละครแต่เขาต้องเลือกไง เมื่อการที่เขาต้องเลือกแล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นการที่แฟนคลับบางคนที่เขาเรียกว่าแฟนคลับที่มีมารยาทแฟนคลับที่นิสัยดี แฟนคลับที่ดูมีการศึกษานะครับเขาจะเข้ามาแสดงความยินดีแล้วกล่าวคำว่า คุณคิดดีแล้วเราเชื่อใจคุณ คุณทำได้คุณเก่ง อะไรที่ไม่เหมาะสมกับตัวคุณคุณถอยออกมาแล้วทำในสิ่งที่คุณชอบคุณจะมีความสุขมากกว่า อะไรที่คุณถนัดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบที่จะทำมันหลายๆครั้งคุณก็ทำไป นี่แหละคือแฟนคลับน้ำดีแต่แฟนคลับปัญญาอ่อนเนี่ยก็จะประมาณแบบ ไม่ชอบอ่ะก็คือว่าว่าเนี่ยสังเกตนะแล้วกับซันไลฟ์สดเนี่ยน้องซันหน้าตาเอ๋อละคือตามองตาเบลอละคือไม่รู้จะพูดยังไงส่วนแพรวๆเนี่ยก็พูดน้ำไหลไฟดับนะครับเออบางคนก็บอกว่าปากไม่ดี นะ คืออะไรก่อนคุณไม่รู้จักเขาได้ยังไงคุณเป็นเพื่อนเขาเหรอคุณเป็นใครเป็นญาติโกโหติกา ก็ไม่ก็ไม่เชิงก็แบบมันมันคันปากหรือยังไงอะครับคือแบบอยากจะว่าเขาแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปเจอตัวจริงแล้วไปว่าเขาได้เพราะว่าค่าน้ำมันรถคุณหาได้หรือยัง หนึ่งเลยนะ คุณมีค่าน้ำมันรถไปหาเขาไปด่าเขาเนี่ย เท่ากับคุณเอาตัวเองไปฆ่าเขาแจ้งความนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ใต้ข้อกฎหมาย คุณไม่รู้จริงเหรอ เอ๊ะหรือคุณโง่หรือยังไง แอดดิวใช้คำว่าคุณนะครับแอดดิวไม่ได้เรียกชื่อใครไม่ต้องมาฟ้องครับอันนี้คือวิเคราะห์ช่องวิเคราะห์นะ แอดก็มีความรู้สึกเหมือนกันบางคนมาด่าแอดดิวอะนะ ว่าแม่งโคตรอวยอวยหาอะไรนักหนา นะครับขอโทษที่ใช้คำหยาบแต่ คุณหยาบกับเราก่อน คุณเข้ามาหยาบกับเราแล้วคุณใช้พื้นที่ของเราในการที่ด่าว่าศิลปินแล้วคุณก็ด่าตัวแอดมินด้วยทำให้เราไม่พอใจไม่พอใจแล้วก็ไม่ชอบ เมื่อเราไม่ชอบเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องมีอคติกับคุณถูกไหม ไม่ชอบก็แค่บล็อกแค่นั้นเอง ไม่ได้อคติกับคุณเพราะคุณไม่มีประโยชน์อะไรที่เราต้องมาอคติและให้คุณต้องมานั่งง้อเรา เราไม่ใช่ช่องใหญ่ช่องโตและคนรู้จักเยอะแล้วก็ต้องมานั่ง ด่ากันไปด่ากันมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไปถูกไหมครับเออ ไม่ใช่ไง ฉันไม่ใช่โรคจิตครับฉันไม่แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นแอดมินที่สามารถที่จะ เข้าใจในเรื่องราวของแพรวพราว ว่าเขาเจออะไรบ้างในแต่ละวัน ฉันรู้ฉันเข้าใจฉันไม่ใช่โรคจิตคุณที่เป็นโรคจิตก็คือตัวคุณเองนะครับ นะคนที่เป็น คนไม่เต็มบ้างคนว่าคนอื่นเนี่ยอิจฉาริษยามันอยู่ในกลุ่มจิตเวชหมดแหละ เพราะคุณใจไม่ปกติไงคุณอิจฉาเขา คุณอย่าเอาแพรวๆไปเปรียบกับบิ๊กแอดบอกแล้วไง นะ แล้วก็ไม่ต้องไปว่าเขาเรื่องที่รับงาน รับงานต่างๆในจังหวัดต่างๆเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องไปพูดแทนหรือไปบอกว่าเล่นเป็นนางเอกเขาจะเอาหรือเปล่าอ่าคุณก็ไปว่าเขาว่าแพรวๆเนี่ยคือไม่มีความสามารถพอแพรวๆเขาไม่รับเล่นเพราะเขาจะเลือกงานของเขาเพราะงานเขาเยอะมากเขาก็ไปขอโทษช่องมากสีคุณก็ไปด่าเขาทั้งๆที่คุณไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยนะฮะ จริงๆบางอย่างเนี่ยไม่ต้องรู้หมดทุกอย่างหรอกแต่คุณเอาความสามารถของคุณโดยการที่คุณสามารถวิเคราะห์คนและใช้สติในการดูคน แล้วก็มองจากอ่าเขาเรียกว่า quality นะครับคือลักษณะของ คนคนนั้นแล้วก็ดูจากการทำงานของเขาคุณสามารถวิเคราะห์ได้แล้ว นะครับ แอดดิวไม่ใช่หมอจิตนะแต่แอดดิวเป็นคนที่เวลามองใครเนี่ยคือมองแล้วแบบเป๊ะมาก เป็นคนอย่างนี้จริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงด้วย เมื่อก่อนมองแพรวๆกับซันเป็นแค่คู่จิ้นนะครับดูไปดูมาแล้วไม่น่าใช่น่าจะเป็น คู่ผัวเมียกันเลย แล้วมันก็เป็นจริงอ่ะบางคนบอกว่าแอดถึงจะไม่เป็นคู่กันแต่เราก็ยินดีแล้วก็ ยิ้มในส่วนของอ่าเขาจะอยู่ด้วยกันในในนามของคู่จิ้น เราก็ยิ้มรับกันไป ซึ่งแอดก็บอกก็ตอบกลับไปแล้วว่า เขาไม่ทำให้ผิดหวังยังไงเขาก็เป็นเนื้อคู่กัน แล้วก็เปิดตัวจริงๆเห็นไหมเออ อ่ะสรุปนะครับ เรื่องคนที่มาว่าน้องซันที่แบบประมาณว่าเออไม่มีเวลาว่างไลฟ์ก็ไม่ว่าง สรุปเขาทำอะไรกันแน่ สรุปเขาอยู่ทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับเขายอมรับความจริงบ้างก็ดีนะอ่าอย่าหลอกตัวเองอย่ามโน ผู้ชายสายตาบอกทุกอย่างแล้วว่าเบื่อนะครับเออลองแล้วไม่เหมาะสม cast ไม่ผ่านเนี่ยอย่าไปรู้ดีกับเขาเพราะจริงๆแล้วเขาไม่รับละครเองไม่ใช่คนอื่นไม่ให้เขารับเขางานเยอะมากเขาก็ต้องเลือกงานเลือกเงินเพราะเงินต้องเลี้ยงดูองค์กรนะครับเขาไม่ใช่ว่าไม่ปรึกษาน้องซันเขาก็ปรึกษาคู่รักของเขาแล้วก็คุยกันในองค์กรว่าถ้าเกิดเขาไม่รับงานเนี่ยมันก็จะอ่าไม่ต้องมีตัวแทนหรือไม่ต้องหาคนเพิ่มทำให้เขาเท่ากับประหยัดเข้าไปอีกในเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้วิเคราะห์แค่นี้ดูไม่ออกอีกเหรอ ฮะ ดูไม่ออกเหรอครับ คุณก็ต้องเข้าใจสิว่าการประชุมการ meeting ของ organize ต่างๆทีมงานต่างๆเนี่ยคือมันมันต้อง get แล้วมันก็ต้องเข้าใจว่าเออทุกอย่างคือมันต้อง success มันต้องมีการคุยกันก่อน เมื่อคุยกันแล้วโอเคแพรวๆเธอพร้อมเธอก็ไปพูดกับทางช่องเจ็ดแล้วเธอก็สามารถที่จะมีอิสระเต็มที่ในการรับงานของเธอ ซึ่งตารางคิวงานมันเยอะมากนะครับ เออไอคนด่าก็ยอมใจว่ะด่าจนเหนื่อยอ่ะ ไม่รู้มันจะด่าอะไรนักหนา นะครับเพราะอะไรอ่ะเพราะแค่ไม่ชอบไง ตลกไหม นะอย่าไปจับผิดเขาเยอะ ชีวิตของเขา เขาดีแล้วล่ะนะครับเขามีความสุขเขามีลูกเขามีผัว นะครับเขามีความสุขของเขา อย่าไปหาเรื่องใส่ตัวเขาแล้วแอดดิวจะบอกอีกข้อหนึ่งคือ อยู่เฉยๆนิ่งๆนะฮะไม่ต้องอะไรมากมาย ถ้ามันเยอะมากจนเกินไปหรือมันไม่ไหวเนี่ยเขามีทีมอ่าคอยดูนะมีทีมคอยสอดส่องนะ อ่าเหมือนเหมือนคุณไปสารแหนเขาอะเขาก็สารแหนคุณกลับอะถ้าคุณพูดจาไม่ดีต่อศิลปินหรือคุณให้ร้ายหรือว่าร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะฟ้องคุณ นะครับ แล้วก็จะโดนเหมือนพี่ผู้หญิงคนนั้นนะที่ออกมาขอโทษพร้อมคลิปวิดีโออายไหมล่ะ อายทั้งประเทศนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ